สำหรับรถผู้บริหารเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เลยเครื่องยนต์ 2.0 ตัว G แน่นอนค่ะ Toyota Camry นั่นเอง ใครที่มองหาอยู่นะคะ วันนี้thorautoของเราจัดมาให้กันอีกแล้วนะคะ และที่สำคัญนะมีให้เลือกหลายรุ่นหลายสีมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Camry รถหน่วยงานปลดระวางแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้ได้รถปี 2020 ตัวรถสีเทาสวยๆ ได้เครื่องยนต์ 2,000 ตัว G ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะคะ รถที่หลาย ๆ ท่านใฝ่ฝันนะคะ ขับสบาย นั่งสบายแน่นอนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กจัดเต็มนะคะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 12 ใบเทาเท่านั้น ใครที่มองหาอยู่นะคะ จะได้อะไรกันบ้างไปดูกันเลย ในส่วนของตัวรถได้สีเทานะคะ กระจังหน้าสวยๆ แบบนี้นะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีมาให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอกมีมาให้ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ได้ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานค่ะ มาพร้อมกับยางมิชลิน ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกแท้เดิมโรงงานทุกบานโลโก้ toyota อยู่ครบแบบนี้เลย มือจับโครเมียมสวยๆนะคะ ภายในนี้เลยค่ะ เบาะหนังตึงๆนะ เบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุม control ต่างๆ จากพวงมาลัยได้เลย ในส่วนของปุ่ม Start นะคะ เป็นตัว Engine Start เรียบร้อยแล้ว หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้ค่ะ Navigator นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยนะคะ บลูทูธ FM AM AUX เชื่อมต่อบลูทูธอันนี้เล่นได้ Wireless Charge มีมาให้ Air Auto Gear Auto เบรกมือไฟฟ้านะคะ ในส่วนของกระจกทุกบานเป็นปรับไฟฟ้าออโต้ Airbag ระบบความปลอดภัยมาครบนะคะ แล้วจะบอกว่าคันนี้นะ ในส่วนของ ด้านหน้านั่งสบายนะคะ นั่งสบายไม่พอแล้วมาดูในส่วนของ ประตูนะคะสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานนะคะน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบสวยๆแบบนี้นะคะ หรือให้ดูกันแบบเรียวๆสวยๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ มีม่านบังแดดให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็มีม่านไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะ กระจกพับออโต้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังแอร์แยกที่คอนโซลกลางมีมาให้นะคะ เบาะหนังตึงๆแบบนี้นะ และที่สำคัญนะคะ ตรงกลางสามารถเปิดหยิบของจาก ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เลยนะคะ ใครที่ ต้องการรถระดับผู้บริหารนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า Toyota Camry ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ด้านหลังสวยๆ โลโก้ Camry แบบนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ตัว G มีมาให้ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ ไฟท้ายคมๆ สวยๆ นะคะ และดูในส่วนของตัวห้องเก็บของนะคะ ห้องเก็บของกว้างๆแบบนี้เลย กระเป๋าเดินทางนะคะ ไซส์ใหญ่ใส่ได้นะ 2-3 ใบได้เลย ถุงก๊อฟใส่ได้ หยิบของได้นะคะ เก็บสัมภาระได้แบบว่าจุกๆเลย มาดูในส่วนของ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะ อยู่ครบแบบนี้นะคะ อ่างยางอะไหล่เดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อนะคะ ดูในส่วนของหัวน็อตต่างๆนะคะแหวกดูกันแบบเรียวๆสวยๆแบบนี้นะคะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะด้านท้ายแบบนี้นะคะ รถสวย confirm เลยนะคะคันนี้ราคาดีนะ และที่สำคัญจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะอาชีพไหนไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท ธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่านักศึกษาจบใหม่ซื้อ Toyota Camry คันนี้ได้นะ ไม่มีที่ไหนจัดได้เท่ากับ thorauto ของเราแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งคันนี้ 689,000 ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 12 ใบเทา ได้รถปี 2020 ตัวรถสีเทาเดิมๆ โรงงานเช็คศูนย์ตลอดนะคะ คันนี้ใครได้ไปเหมือนออกห้างป้ายแดงและที่สำคัญ ต้องบอกก่อนเลยว่าออกห้างราคาล้านกว่านะ วันนี้มาจอดอยู่ที่นี่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นรีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันค่ะ